พูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ เรื่องของตลาดปลาบางแสนเขาบอกโอ้ยตกแต่งไว้อย่างสวยงามพาคุณผู้ชมไปดูมานะคะนักท่องเที่ยวค่ะเขาบอกว่าหลายคนเลยนะคะเข้าไปเช็คอินตลาดปลาบางแสนที่นี่นะคะเขามีการตกแต่งอย่างสวยงามตามสไตล์ของญี่ปุ่นสุดอลังการเด่นสง่าอยู่ริมถนนค่ะ
อืม
ที่ตลาดปลาบางแสนนะคะที่ตั้งอยู่ริมถนนเส้นข้าวหลาม มุ่งหน้าลงสู่ทะเลบางแสนที่อำเภอเมืองชลบุรี ผู้สื่อข่าวเดินทางไปสังเกตสังการดูในพื้นที่ค่ะ ก็ไปพบนักท่องเที่ยวนะคะ เซลฟี่ถ่ายรูปเช็คอิน แล้วก็แวะซื้ออาหารทะเลสดกลับ หลังจากที่เที่ยวเสร็จ โดยภายในตลาดก็พบว่ามีอาหารทะเลสดหลายชนิดให้เลือก และด้านของหน้าตลาดนะคะ ก็พบว่ามีการตกแต่งสำหรับนักท่องเที่ยว ให้ได้มาแวะถ่ายรูปเหมือนกับว่าได้มาญี่ปุ่นแหมถ่ายออกมาอย่างสวยงามมากทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ไปพูดคุยกับคุณสิทธิชัยนามนาอายุ 41 ปี ซึ่งก็เป็นนักท่องเที่ยวจากสมุทรปราการ เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าตนเองเนี่ยตั้งใจที่จะมาเที่ยวทะเลบางแสน แล้วก็เห็นเพื่อนๆเนี่ยเขามาถ่ายรูปเช็คอินกันที่นี่ ภาพออกมาเนี่ยสวยมาก หลังจากเที่ยวเสร็จก็เลยลองมาแวะดูก็สวยจริงๆ อย่างที่คำล่ำลือเขาว่ากัน และอาหารทะเลที่นี่นะคะ ก็สดใหม่ ก็ได้ซื้อกลับไปทาน ครั้งหน้าจะมาอีกนะคะ จะมาอีกอย่างแน่นอน เช่นเดียวกับทางด้านคุณมหาทรัพย์ภูลสุวรรณค่ะ ผู้จัดการตลาดปลาบางแสนบอกว่าตลาดปลาบางแสนเป็นตลาดอาหารทะเลสด คัดอาหารทะเลที่สดใหม่ทุกวัน และเรื่องของการตกแต่งในสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ก็ทำขึ้นเพื่อที่จะเป็นแลนด์มาร์คเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเวลามาซื้อตลาดปลา
ค่ะ
มาซื้ออาหารทะเลแล้ว จะได้มีจุดถ่ายภาพตรงนี้แหละ เป็นจุดเช็คอิน ไม่ต้องใช้เรื่องของการโฆษณาให้มากมาย
อืม
เอาแบบนี้แหละค่ะ ถือว่าเป็นการแชร์บอกต่อๆกัน แล้วก็อยากให้มาที่ตลาดปลาแห่งนี้
ค่ะ